สวัสดีครับเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับอาจารย์อริทัศน์พบกันอีกแล้วนะครับกับนี่เลยมีลักษ์ Eyebrows Academy นะครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ แปด หก ห้า หนึ่ง สี่ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับเป็น อี พี ที่สองสำหรับงานนะครับของลูกศิษย์สถาบันมีลักษ์นั่นเองที่เรียนจบนะครับผ่านกำหนดนะครับตามเลเวลต่างๆที่อาจารย์ตั้งไว้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้สักคนจริงแล้วนะครับเป็นเคสแรกนะครับซึ่งสักคิ้วลายเส้นผู้ชายเสมือนจริงครับที่นี่เนี่ยจะสอนนะครับให้ออกแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดและเหมือนขนคิ้วจริงที่สุด ซึ่งแน่นอนนะครับแต่ละคนนะฮะนักเรียนของเราเนี่ยจะทำเนี่ยมีสไตล์ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน ซึ่งลูกค้าเนี่ยต้องติดใจนะครับและแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับสอบ final แล้วนะครับแล้วก็สอบสักคนจริงแล้วนะครับเดี๋ยวมาพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปชมบรรยากาศกันเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นพี่เดชเนาะวันนี้เป็นพี่จอยหลายคนถามครับอาจารย์อยากเรียนจังเลยนะฮะแต่กลัวทำไม่ได้วันนี้ครับผมพาบุคคลหนึ่งนะครับที่เป็นนักเรียนเราที่บอกว่าทำยากกลัวทำไม่ได้นะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าผลงานเขาจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเขาออกแบบสักเองลงมือเองเลยนะครับสำหรับเคสผู้ชายและขนคิ้วเป็นธรรมชาตินะครับด้วยนะฮะเทคนิคที่เรียกว่า microblading หรือว่าด้วยมีดนั่นเองนะครับก็ฝากคุณผู้ชมให้กำลังใจพี่จอยด้วยแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่า before และ after จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับมาแล้วฮะอันนี้เป็นแบบของเรานะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับก็เป็นพี่ตีนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ตีรบกวนนะนิดนึงตรงนี้พี่ตีเนี่ยจะเป็นเคสที่ขนคิ้วบางนะครับและเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของพี่จอยที่จะมาเนรมิตให้กับพี่ตีนะครับซึ่งเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้พี่จอยด้วยนะครับพี่จอยนะฮะวันนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่เราจะสักคนจริงเนี่ยสำหรับคลาสต่างๆที่เรียนกันเนี่ยก็คือต้องผ่านระดับนะครับแล้วก็เลเวลนะครับแบบครูสอนเป็นไงบ้าง
ครูสอนโอเคเลยค่ะเข้มข้นดีค่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่ตีก่อนนะครับพี่ตีครับวันนี้เดินทางมาไกลไหม
ตรงไหนนะตลิ่งชัน
ตลิ่งชันโอ้โหมาไกลนะซึ่งแน่นอนว่าสักของเราเนี่ยไม่ได้สักแค่ใส่ขนคิ้วไปนะพี่พี่รู้หรือยังว่าครูจะปรับโหงวเฮ้งด้วย
อือฮึนั่นนะฮะ
รู้ใช่ไหมฮะอ่าแล้วอธิบายเรื่องโหงวเฮ้งด้วยนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวครูจะถ่าย before และ after ให้ดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะครับอยากฝากอะไรกับพี่จอยไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะ
เว้ย <laughs> ผมอยากถามนิดนึงครับพี่ตีทำไมถึงเชื่อมั่นมีลักษ์ครับ
เชื่อเชื่อเพราะเชื่ออาจารย์อยู่แล้วมีอาจารย์แนะนำ
อ่า ครับผมมีอาจารย์แนะนำเลยนะ
อืมใช่ใช่
โอ้โหงั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันว่าผลงานวันนี้ของพี่จอยจะเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ให้พี่จอยนะครับออกแบบกับแบบของเราเลยนะครับต้องฝึกแบบนี้นะครับถึงจะทำได้จริงแล้วก็มั่นใจนะครับเราก็ปรับนะฮะทั้งหัวคิ้วและหางคิ้วกันนะครับแล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ยอาจารย์ก็จะมาช่วยดูแล้วก็ไกด์นะครับตัวเส้นเมนนะครับที่จะออกแบบลายเส้นลงบนขนคิ้วนะครับของแบบเราแบบเราก็เหมือนลูกค้าจริงๆของเรานั่นแหละนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าขนคิ้วเขาไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับตัวเส้นเนี่ยต้องการน้ำหนักที่เข้ม และบางยังไงนะครับ เราก็จะไล่ volume เส้นต่อเส้นเลยนะฮะอันนี้ก็ไกด์นะครับให้กับพี่จอยดูเพราะว่าเคสนี้เป็นเคสแรกนะครับ เราจะไม่ให้พลาดเด็ดขาดแล้วก็ให้สวยที่สุดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมอุปกรณ์นะครับของพี่จอยนั่นเองนะครับ เราก็จะเก็บคะแนนนะครับ ทุกขั้นตอนเลย อ่ะเรามาลงมือจริงกันนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะมาสักลายเส้นนะครับ ลงไปในคิ้วของแบบของเรา ก็จะเป็นพี่จอยนะครับให้พี่จอยทำนะฮะซึ่งเคสนี้นะครับอาจารย์ได้ปรับโหงวเฮ้งนะครับบริเวณหัวคิ้วนะครับให้เอ่อทางเดินทรัพย์เนี่ยคล่องเพราะเปรียบเสมือนทางเดินทรัพย์นะครับบริเวณหัวคิ้ว ถุงเก็บทรัพย์ก็คือตรงชั้นระหว่างตานะครับแล้วก็คิ้วนะครับแล้วก็หางคิ้วคมชัด การงานมั่นคงการเงินมั่นคงครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะข้างหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะว่าเหมือนคนคิ้วจริงขนาดไหน ซึ่งต้องบอกนะครับว่ามาเรียนที่มีลักษ์ไม่ผิดหวังแน่นอน ครูการันตีเลยว่าทุกคนทำได้นะครับ แล้วก็เรียนแบบบุฟเฟ่ไปเลยสำหรับคอร์สใหญ่ หลักสูตรใหญ่ก็จะมีคิ้วขอบตาปาก hair stroke นะครับ microblading นะครับ overall โอ้ยมันเยอะอะไรขนาดนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าจ่ายครั้งเดียวได้ทั้งอุปกรณ์และทั้งเครื่องสักที่ใช้งานจริง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ก็ต้องที่มีลักษ์แล้วนะฮะเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ผลงานของพี่จอยนั่นเองนะครับ นี่พี่ตีไหมธรรมชาติมากๆเลย เดี๋ยวครูซูม before แล้วก็ after ให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ตีหน่อยเป็นไงบ้างครับ
ดีไม่เจ็บเลยฮะ
ไม่เจ็บนะฮะ
ไม่เจ็บเลย
เห็นคิ้วหรือยัง เดี๋ยวเอาให้ดูสดๆก่อน
สวย สวยสวยฮะสวย
สวยใช่ไหมกระจกอยู่ไหนกระจกอยู่ไหน นี่เดี๋ยวให้พี่ตีดูก่อน
อืม
ให้พี่ตีดูก่อน
สวยธรรมชาติมาก
เหมือนไหม
สวยมาก
นะฮะสสีหัวคิ้วอีกข้างหนึ่งคือเขาเพิ่งเสร็จเดี๋ยวมันจะสีมันจะลอยกลับมานะ
อือฮึอือฮึ
อันนี้นะครับ แล้วมันก็จะ balance กันแล้ว เพราะว่าหมักไปสองรอบนะครับ โอเค ประทับใจไหม
อือฮึดีมาก
ดีมากนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมใกล้ๆนะครับ
ดีแบบดี ไม่เจ็บ
นะ อันนี้พี่จอยนะครับ ตื่นเต้นไหม
มาก
มาก แล้วพอทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะเห็นผลงาน
นะลูกค้าที่ชลบุรีรอแล้ว อันนี้ก็พี่จอยของเราใจเย็นมากนะครับ ก็ช่วยกันจนงานเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพี่ตีนะครับ ขอถ่าย after นี่ก็เป็น after นะครับ ของพี่ตีนะครับ ที่เราเนรมิตคิ้วปังๆนะครับ ให้เหมือนธรรมชาติเลยนี่ พี่ตีเขาจะมีเอ่อไฝตรงนี้ครับ เราก็เก็บให้มันเนียนๆเห็นไหม นะครับ เนียนๆไปกับ นะฮะขนคิ้วเลยนะครับพี่ตีฝากหน่อย ประทับใจฝากสถาบันมีลักษ์ให้หน่อยครับ
มาเลยมาเลยดีมากเลย
ครับผม
ไม่เจ็บเลยทั้งนี้
โอเค
ดีมากดี
อ่ะ เป็นไง <laughs> ขอคุยกับแบบหน่อย
ดีมาก
ดีมากเนาะ
ดีมากเลยฮะดี
นะ อ่ะคุยไม่ค่อยเก่งกันเนาะงั้นโอเคงั้นฝากพี่จอยหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปเปิดร้านแล้วนะครับแล้วก็มีคนจองตัวไว้แล้วที่จะไปให้ไปอยู่ในคลินิกนะครับครูก็เดี๋ยวรอดูว่าพี่จอยจะ confirm หรือเปล่าเดี๋ยวครูฝากผลงานไว้หน้าเพจยังไงก็ฝากติดตามพี่จอยด้วยนะครับถ้าอยากสักคิ้วนะครับอยากสักปากนะครับสักขอบตานี่เลยนะฮะพี่จอยฝากไว้ด้วยจะเปิดร้านที่ไหนเดี๋ยวครูจะตามไปถ่าย <laughs> ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ และถึงช่วงสุดท้ายนะครับของ อี พี นี้นะครับครูก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่มีเอ่ออยากมีอาชีพนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะหาอาชีพสำรองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจเลยนะฮะเพราะว่าใช้ skill เราใช้มือของเราใช้ทักษะและสมองของเรานะครับนั่นคืองานสักคิ้วนั่นเองซึ่งสักคิ้วเดี๋ยวนี้นะครับมันมีหลายเทคนิคเลยสักคิ้วสักปากสักขอบตาสักลายผมลากผมนะครับก็เลือกเรียนได้เลยนะครับครูมีทั้งคอร์สแยกนะครับและคอร์สรวมทุกอย่างนะครับแต่ครูเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ยครูแถมเครื่องสักนะครับที่ใช้จริงได้เลยซึ่งคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเข็มนะฮะเครื่องสักนะครับแผ่นหนังนะครับมีให้คุณครบเลยมาแค่ตัวนะครับแล้วก็มาเรียนได้เลยนะครับยังไงก็สนใจนะครับอยากสมัครเรียนนะครับก็ติดตามนะครับแฟนเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับแล้วนะฮะนักเรียนต่อไปนะครับจะสักเทคนิคไหนเนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ